มันเจ็บดีนะ เวลาเราทำเต็มที่ แต่คนที่เรารอคำชม กลับไม่เคยพูดอะไรเลย เพชรสอบติดคณะในฝัน เรียนอะไรนะลูกศิลปะครับ แม่ถึงกับถอนหายใจ พ่อวางช้อนลง แล้วจะหาเงินจากอะไร เพชรฝืนยิ้ม พลางพูดต่อเบาๆ ผมแค่อยากทำในสิ่งที่รัก พ่อไม่เคยห้ามลูกเลือกเส้นทางของตัวเอง แต่เลี้ยงตัวเองให้ได้แล้วกัน เตือนแล้วนะ พ่อสวนกลับทันควัน นับแต่นั้นเพชรเรียนศิลปะโดยไม่มีใคร support เขาแอบรับจ้างวาดรูปตอนกลางคืน รับ job เสริมจนแทบไม่ได้พัก เพชรรู้สึกภูมิใจ ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มทุกครั้งที่เห็นผลงานของตัวเอง เพชรวาดรูปวันแล้ววันเล่า กระทั่งวันหนึ่ง ผลงานของเขาเข้าตากรรมการ เขาได้รับทุนเรียนต่อต่างประเทศ เขาดีใจมาก รีบแชทบอกครอบครัว แต่ก็อย่างที่คิดสามวันผ่านไป ไม่มีใครตอบแชท ไม่มีแม้แต่คำว่าเก่งมากนะลูก เพชรเริ่มเชื่อจริง ๆ ว่าไม่มีใครภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็น แต่แล้ววันงานแถลงทุนของมหาวิทยาลัย เพื่อนลากเขาไปดูบอร์ดผลงานที่มีชื่อเขาติดอยู่ตรงนั้น มีชายหญิงคู่หนึ่ง ยืนเงียบๆหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป นั่นลูกฉันเองค่ะ ได้ทุนเรียนต่อต่างประเทศ เขาตั้งใจมากเลยนะคะ วาดยันดึกทุกคืน เพชรยืนฟังอยู่ข้างหลัง น้ำตาคลอ ขอโทษนะ พ่อกับแม่อาจพูดไม่เก่ง แต่รู้ไว้นะ ทุกครั้งที่ลูกทำได้ พ่อกับแม่เล่าเรื่องลูกให้ใครต่อใครฟังด้วยรอยยิ้มเสมอ